สวัสดีครับ วันนี้มาดูมะม่วง8สายพันธุ์นะครับ ที่เสียบยอดไปนะครับ ตอนนี้งอกทั้งหมด 6 สายพันธุ์แล้วนะครับ รออีก2สายพันธุ์นะครับ รอน้ำดอกไม้และเขียวเสวยนะครับ ต้นนี้มีทั้งมะม่วงไทยและมะม่วงต่างประเทศนะครับ รวมกันแล้วมี8สายพันธุ์นะครับ อนาคตจะไปปลูกตรงบ้านไหน รอดูนะครับ อยากจะไปปลูกหน้าบ้าน เพื่อโชว์ให้คนอื่นได้ถามนะครับ ชาวบ้านจะได้แปลกใจว่าทำไมกิ่งนี้เป็นพันธุ์นี้แต่อีกกิ่งนี้เป็นพันธุ์นี้นะครับ เป็นความ สนุกสนาน ที่อยากทำต้นไม้แบบนี้ไว้ปลูกที่หน้าบ้านนะครับ เอาไว้กินไว้ทานครับผม